สวัสดีครับ 7 พฤศจิกา 2563 ครับ ผมกำลังทดลองเผาเตาที่ 14 นะครับ เตาแบบถังครึ่ง หรือเตาอิตาติ เตาอิตาติเนี่ยก็ย่อมาจากอิวาซากิบวกอาจารย์กิติเลิศล้ำนะครับ ใครสนใจก็ลองศึกษาจากบันทึกที่ผมเขียนไว้ก็แล้วกัน เตาที่ 14 เนี่ย ผมใช้ไม้สะเดาช้างที่ได้มาจาก เขาทำถนนแถวไปดงระแนงนะครับ แวะลงไปขอตัดมา เป็นไม้สะเดาช้างหมาดประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ การเผาครั้งนี้เนี่ยผมพยายามที่จะฝึกประสาทสัมผัสของตนเองนะครับ โดย ไม่ได้เช็คอุณหภูมิทุกจุดเหมือนทุกครั้ง ผมเช็คเฉพาะอุณหภูมิปากปล่อง นะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 113 Data Logger ของอาจารย์ไพรัตน์บอกแม่นยำมากนะครับนี่ การเรียงฟืนสำคัญมากเท่าที่เห็นวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านดูคลิปต่อๆไปผมก็จะค่อยๆอธิบายว่าผมเห็นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าคลิปแรกสำหรับการเผาครั้งนี้อยากจะ ทบทวนเพราะว่ามีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนคนสองคนนะเพิ่งเข้ามาใหม่ และอาจจะยังไม่เคยเผาถ่านด้วยไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเคยเผาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมพูดผิดยังไงนะครับ เท่าที่ศึกษานะครับตามทฤษฎีเนี่ยกระบวนการเผาถ่านเนี่ยมันอาจจะแบ่ง ได้เป็น4ขั้นตอนหลักๆสำคัญนะครับ อันที่1ก็คือการไล่ความชื้นนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ของท่านอาจารย์กิติเลิศล้ำเนี่ยนะครับในห้องเนี้ย เราจะให้ความสำคัญกับการอบไม้มากนะครับ ไม้แห้งอบ 4-6 ชั่วโมง ไม้เปียกไม้สดเนี่ยอบ 6-8 ชั่วโมง เพราะว่ามันสำคัญต่อกระบวนการเผามากนะครับ โดยเฉพาะการเผาถ่านคุณภาพสูง ขั้นที่2พออบไม้เสร็จปุ๊บขั้นแรกเนี่ยอบไม้เนี่ยจุดเดือดของน้ำมันอยู่ที่100ใช่ไหมครับถ้าถึง110นี่แสดงว่าน้ำมันจะออกหมดละ นะครับ110แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเราไปวัดอุณหภูมิที่ไหนนะครับที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อุณหภูมิควันนะครับอุณหภูมิเนื้อไม้ ถ้าอุณหภูมิเนื้อไม้110เนี่ยตามทฤษฎีเขาบอกว่าน้ำมันจะออกหมดละ นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราเผาต่อเข้าสู่กระบวนการกระตุ้น เพื่อที่จะให้มันเข้าสู่กระบวนการเผาไหม้นะครับ อุณหภูมิประมาณสัก270เนี่ยเฮมิเซลลูโลสในไม้เนี่ยมันก็จะเริ่มสลายตัวครับพอถึงอุณหภูมิ300เนี่ย เซลลูโลสก็เริ่มสลายตัวแล้วครับมันก็เหลื่อมๆกันตามทฤษฎีนะครับ ไอตอน300ถึง400เนี่ยนี่แหละช่วงที่มันปล่อยไอพวกกรดน้ำส้มอะไรต่างๆออกมาที่เราเรียกว่าน้ำส้มควันไม้เพราะฉะนั้นการเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะต้องเก็บตอนเนื้อไม้ที่300ถึง400ซึ่งการเผาการวิจัยต่างๆเราก็พบว่าอุณหภูมิควันน่าจะอยู่ประมาณ85ถึง150อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีคร่าวๆจากนั้นพอเราเก็บน้ำส้มควันไม้ไปเนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการ ทำให้ถ่านบริสุทธิ์ สรุปแล้วผมพูดมา3ขั้นตอนแล้วใช่ไหม1อบไม้2กระตุ้นแล้วเผาแหละอันที่3ก็คือกระบวนการทำให้ถ่านบริสุทธิ์ คือเผาจนไปถึงสีควันมัน เริ่มใสบ้างอันนี้เป็นประสบการณ์แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละไม้อาจจะไม่เหมือนกัน <laughs> ลองดูครับดูคลิปต่างๆดู ก็จะเห็นว่า พอควันมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีใส อมฟ้าอะไรเงี้ย เขาก็จะเปิดช่องรี ให้ อากาศมันเข้าไปเพื่อเพิ่มอุณหภูมิขึ้นทำให้ถ่านมันบริสุทธิ์ก่อนที่จะปิดเตาขั้นตอนสุดท้ายการปิดเตา นั่นคือ4ขั้นตอนตามทฤษฎีครับแต่4ขั้นตอนที่เขียนแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับ ท่านอาจารย์กิติแนะนำไว้7ขั้นตอนซึ่ง7ขั้นตอนนั้นยังไม่จบเรื่องปิดเตานะครับใครสนใจตามอ่านบันทึกที่ผมเขียนไว้ก็แล้วกันนะครับ อันนั้นจะละเอียดนะแล้วก็ท่านก็แนะนำไว้ด้วยว่าอะไรคือปัจจัยของความสำเร็จ แต่ เนื่องจากว่ามันไม่ชัดเจนจึงบอกไม่ได้ต้องเรียนเองทำเองนะครับที่ท่านอาจารย์กิติท่านบอกแนะไว้ โอเคครับ <coughs> ก่อนจะจบคลิปนี้ขอสรุปนิดนึงสำหรับใครที่ไม่เคยนี่เลยจริงๆก็คือว่าการเผาถ่านเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้2วิธีหลักๆอันแรกเนี่ยก็คือการ เอาไฟไปสัมผัสกับฟืนภายใต้สภาวะที่ออกซิเจนมันน้อยก็อย่างเช่นเตาอิตาติเนี่ยครับ เตาเนี่ยเราให้ไฟเข้าไปสัมผัสกับฟืน ผ่านห้อง ช่องรับความร้อนใส่เข้าไป อีกแบบหนึ่งก็คือเตาแบบนั้นครับเห็นเตาตอไหมตั้งอยู่ตรงนั้น เตาตอตอเตาเนี่ย ไฟยังไม่สัมผัสกับฟืนนะครับ เขาเรียกว่าใช้กระบวนการไพโรไลซิสกระบวนการไพโรไลซิสคือกระบวนการแยกของเหลวและก๊าซออกจากไม้ เพราะฉะนั้น เราจะได้ ปริมาณถ่านเยอะมาก แล้วก็ ธาตุต่างๆเนื่องจากอุณหภูมิมันไปได้ไม่สูงมากเท่ากับไฟไปสัมผัสกับฟืนนะครับเพราะธาตุต่างๆมันก็จะเหลือ คงอยู่ในไม้เหมาะที่จะเป็น ถ่านบำรุงดินนะครับเขาจึงเรียกว่าถ่านพิทักษ์โลกเตาพิทักษ์โลก หรือพวกไพโรไลซิสพวกไบโอชาพวกนี้นะครับการผลิตไบโอชา ส่วนเตาที่เราเผาเอาไฟไปสัมผัสกับฟืนเนี่ยจะได้อุณหภูมิสูงมากกว่าเหมาะสำหรับการผลิตถ่านที่มีคุณภาพสูงกว่า ยังไงก็แล้วแต่ ก็คงมีเทคนิคมากมายก็ผมก็คาดหวังว่าพวกเราจะมาแลกเปลี่ยนกัน แบบจริงใจและเปิดเผย แล้วก็มีคุณธรรมกำกับตามที่ชื่อที่ท่านอาจารย์กิติที่กำกับไว้นะครับว่า คนเอาถ่านคุณธรรมหมายความว่า ไม่ตาโตไม่โลภมากเผาเป็นแล้วก็เผาเฉพาะเท่าที่ คือไม่ไปเผามากซะจนไปเบียดเบียนคนอื่น คือเผาคนละเตาสองเตาทำคุณภาพให้เท่ากัน ทำให้เหมือนกันด้วยกรรมวิธีเดียวกัน มาร่วมกันทำตลาด ยกระดับการเผาถ่าน ไม่แย่งอาชีพชาวบ้านนะครับ โอเค ผมลาไปเท่านี้ครับ นานพอสมควร แต่ว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ